ตอนนี้อยู่ที่รัตนบุรีนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตกพริ้วนะคะ เราแวะเข้ามาทานกาแฟนะคะ ที่รัตนบุรีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังร้านนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปในร้านกาแฟซึ่งจะเห็นวิวทั้งหมด สวยมากเลยนะคะ ที่นี่จะมีทั้งร้านกาแฟนะคะ มีห้องพักแล้วก็โซนนู้นนะคะ เมื่อปีที่แล้วที่แม่จอยมานะคะ ตรงนู้นเขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นโซนพวกอาหารต่างๆนะคะ อยู่อีกบริเวณด้านหนึ่งนะคะ และด้านนี้น่าจะเป็นบริเวณห้องพัก แต่ส่วนที่แม่จอยอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนร้านกาแฟนะคะ มีบริเวณที่นั่งนะคะ เยอะมากนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ รัตนบุรีนะคะ มีกาแฟขนมเค้ก แล้วก็เป็นพวก ขนมต่างๆนะคะ บริเวณด้านบนที่เราเห็นตรงนู้นจะเป็นน้ำตกนะคะ จะเป็นน้ำตกพริ้วอยู่ด้านบนนู้นนะคะ ถ้าใครผ่านมาที่น้ำตกพริ้วสามารถแวะทานกาแฟที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีอาหาร แล้วก็มีโรงแรมนะคะ ติดต่อเข้ามาดูนะคะ